พี่บูมไปไหนอีกแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับครัวเนี่ยไม่อยู่บ้านแค่วันเดียว พี่บูมทำอะไรอีกแล้วเนี่ย แล้วครัว loft ของกล้วยหายไปไหนทำไมกลายเป็นพื้นไม้แบบนี้
มินิมอลไงมินิมอล
ไม่อยู่แค่ครึ่งวันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเอาพื้นไม้แบบนี้ในห้องครัวลามันจะไม่ขึ้นเหรอพี่บูม
มันจะไปขึ้นราได้ไงนี่มันกระเบื้อง SPC ปูแป๊บเดียวก็เสร็จปูง่ายจะตาย ทำง่ายจะตายแค่วางเสียบแล้วก็คลิกล็อก
ไม่หลุดแล้วเหรอ
ไม่หลุดแล้วนี่ไง ปูนก็ไม่ต้องใช้กาวก็ไม่ต้องใช้แค่คลิกล็อกแล้วก็วางลงไปบน PU โฟมแบบนี้นะโป๊ะเข้าไปโชะ แน่นเลย
โหตอนแรกนึกว่าไม้จริงได้สัมผัสเหมือนไม้จริงเลย แล้วแผ่นเล็กๆแบบนี้จะตัดยังไงตัดยากหรือเปล่า
มาตัดให้ดูง่ายจะตายคัตเตอร์กรีดไปทีเดียวแล้วก็หัก
เฮ้ย มาก็อยากลองว่างหักง่ายอย่างนั้นจริงๆเหรอ
อ่ะลองฟันดูดิ
ไหนบอกว่าหักง่าย ไหนบอกว่าหักง่าย
เอาก็รอยกรีดมันอยู่ตรงนี้ตัวเองไปฟันตรงนี้มันก็ไม่ได้ดิเลยขยับมาหน่อยนึง
นี่เหรอ
ฟันตรงนั้นนะฟัน
ตรงนี้เหรอ
ฟันใหม่เอามาฟันใหม่
เจ็บมือ
โอ้วิชาเทควันโดที่เรียนมาใช้ได้แล้วเนี่ย แล้วดูนะไม่ได้ปูพื้นได้อย่างเดียวนะเอามาปูทำ top โต๊ะทั้งห้องเลยดูสิ
โอ้ดีจังได้ครัวใหม่แบบมินิมอลในเวลาแป๊บเดียวเอง
แต่ข้างหลังเนี่ยของเยอะยังกับมินิมาร์ทเลยนะ
พี่บูมมีคนถามว่าพื้น SPC แพงไหม
พื้น SPC เหรอมานี่เดี๋ยวจะพาไปดู อ่ะเรามาดูวัสดุปูพื้นกันก่อนนะอย่างแรกที่เราเคยใช้ปูในบ้านอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากระเบื้องยางลายไม้พวกเนี้ยเนื้อเป็นยางราคาถูกมากตารางเมตรหนึ่งประมาณ 200-300 บาทส่วนที่คนชอบเข้าใจผิดคิดว่าอันเนี้ยคือ SPC เขาเรียกว่าพื้นไม้แบบลามิเนตตัวเนี้ยตารางเมตรละ 300-500 บาทซึ่งแบบนี้เนี่ยมันบวมน้ำแล้วก็ปวกขึ้นได้ส่วนล่าสุดเนี่ยที่เราใช้ปูห้องครัวจะเป็นแบบนี้เรียกว่ากระเบื้อง SPC ตัวที่เราใช้เนี่ยจะถูกหน่อยราคาตารางเมตรละประมาณ 400-500 บาท เนื้อด้านหน้าเนี่ยเขาจะทำ texture เหมือนไม้จริงแต่พอพลิกดูด้านหลังเนี่ยมันเป็นพลาสติก
เพราะฉะนั้นก็หมดห่วงเรื่องปลวกกินได้เลย
ใช่บวกป้าเราไม่กินพลาสติก ซึ่งแบบถูกเวลาปูเราต้องเอาโฟม PU แบบนี้มาปูรองพื้นก่อน
เอ้าแล้วตัวที่เราใช้ปูในห้องน้ำล่ะคราวที่แล้วซื้อมาแพงกว่าเยอะเลย
อ้อตัวนี้ที่เราใช้ปูในห้องน้ำตารางเมตรประมาณ600กว่าบาทด้านหลังตัวนี้เขาจะมียางรองมาให้1 มิลเวลาปูเนี่ยเราก็ไม่ต้องปู PU โฟมก่อนไง
ไม่เคยปูก็ปูได้ถ้าเทียบกับปูกระเบื้องแล้วเนี่ยง่ายกว่าเยอะเลย พี่บูมมีน้องบอกว่าปลวกไม่ได้กินแค่ไม้แต่กินผ้าเมนบอร์ดแล้วก็พลาสติกด้วย
อ่ะมาดู อ่ะนี่คือโฟมจิ๊กซอว์ครับที่เคยปูในห้องครัวเราและด้านล่างก็โดนปลวกเจาะแบบนี้เป็นรูเลย เราจะเห็นเป็นร่องแบบนี้เหมือนทางเดินปลวกครับแต่จริงๆเนี่ยปลวกเขาไม่ได้กินนะเขาแค่ขุดรูเป็นทางเดินเฉยๆบางคนอาจจะเลือกใช้ยาฆ่าแมลงฉีดปลวกก็จะตายทันทีแต่เชื่อไหมถ้าใช้วิธีแบบนี้ปลวกก็จะย้ายรังแล้วก็ไปกินที่ใหม่อยู่ดีครับ
ถ้าจะเอาให้หายสนิทเลยนะ ก็เรียกเขามาฉีดปลวก
แต่เราไม่อยากฉีดปลวกอ่ะเพราะบ้านเรามีหมาน้อยแบบนี้อยู่ เราก็เลยเลือกวิธีกำจัดปลวกแบบใช้เหยื่อที่เป็น non-toxic ครับตัวนี้จะเป็นตัวเหยื่อที่ปลวกงานเนี่ยขนกลับไปที่รังครับพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะไปแห้งตายกันในรังส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นอาหารเป็นหัวเชื้อครับล่อเหยื่อมา2ตัวนี้จะผสมน้ำคลุกเข้ากันทีนี้พอเราเจอทางเดินปลวกตรงไหนหรือว่ารอยขุดนะครับเราก็จะเอาเหยื่อไปแปะไว้ครับ
นี้เราก็แค่คอยเช็คเหยื่อเติมอาหารรอจนกว่าปลวกจะเลิกกิน ถ้าปลวกเลิกกินเมื่อไหร่แสดงว่าตายยกลังแล้ว
และเพื่อป้องกันไม่ให้ปลวกมาทำรังใต้พื้นใหม่เราก็เลยเลือกใช้พื้นไม้ SPC แบบนี้ครับ
มีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่ากระเบื้อง SPC เนี่ยติดไฟง่ายไหม เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน มา เดี๋ยวเรามาให้พี่บูมจำลองเหตุการณ์กันดูนะคะ
เอาแบบที่มันเกิดขึ้นได้จริงนะไม่เอาแบบ ไฟไหม้นะสมมุติว่าเราปกติทำของเงี้ยแล้วก็มีไฟตกลงมาแบบนี้นะ ดูซิว่ามันจะไหม้ไหม คือถ้าเกิดไฟไหม้จริงๆมันก็คงไหม้แหละมันเป็นพลาสติกนะแต่ในกรณีของตกอ่ะมันก็จะประมาณอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับประมาณนี้
ตัวกระเบื้องเนี่ยไม่ติดไฟแล้วก็ไม่ลามไฟ ถ้ามีบุหรี่ตกหรือเวลาทำกับข้าวแล้วมีของติดไฟกระเด็นลงมา ก็ไม่มีปัญหา
นี่เรามาลองแบบกรณีไฟไหม้ดูว่าถ้าเกิดสมมุติเราพ่นไฟลงไปเลยจะเป็นไง นี่แบบนี้ อ่ะดู มันก็ไหม้นะแต่มันก็ไม่ลามไฟเห็นไหมเราเป่าไฟไปปุ๊บ มันไม่เป็นเชื้อไฟแล้วมันไม่ลามนะ แต่พอไฟดับไปเรียบร้อยอ่ะหน้าที่มันเป็นพลาสติกอ่ะมันก็จะไหม้เสียไปเลยแบบนี้เราก็สามารถแกะเปลี่ยนเป็นแผ่นๆได้นะครับ
และนี่คือหนึ่งเหตุผลที่เราเลือกกระเบื้อง SPC ปูในห้องครัวค่ะ มีคนถามว่าพื้นในครัวไม่เท่ากันจะปรับพื้นยังไงดีมา เดี๋ยวกล้วยจะพาไปดูพื้นเดิมของบ้านกล้วย พื้นในครัวเดิมๆของกล้วยเนี่ยเป็นแบบนี้เลยค่ะ และนี่คือพื้นที่กล้วยเคยปูกระเบื้อง SPC เหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ได้ปรับพื้นมันก็จะตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ ปูพื้นในห้องครัวใหม่ในรอบนี้พี่บูมก็เลยใช้แผ่นซีเมนต์บอร์ดฉาบด้วยปูนกาวที่เห็นชั้นตรงนี้คือชั้นที่ปูด้วยซีเมนต์บอร์ดค่ะ วางทับหน้าด้วยโฟม PU อีกหนึ่งชั้น แล้วค่อยปูกระเบื้อง SPC ก็จะได้พื้นเรียบๆแบบนี้เลย ซีเมนต์บอร์ดแผ่นหนึ่งเนี่ยมีขนาดเมตร20คูณ2เมตร40ปูห้องครัวทั้งหมดเนี้ยใช้3แผ่นครึ่งค่ะ จริงๆแล้ววิธีปรับพื้นเนี่ยมีหลายวิธีนะคะ แต่ที่กล้วยเลือกวิธีนี้เพราะว่าสะดวกพี่ภูมิเขาค่ะ เขาทำคนเดียว รวมคลิปกระเบื้อง SPC มาให้รับชมกันง่ายๆแล้ว ชมเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะ วันนี้ไปก่อนละจ้า บ๊ายบาย